สวัสดีครับอยู่กับ Channel Vinnieiiz ครับวันนี้เราอยู่ในเกม TS Online Mobile ครับผม ห่างหายกันไปนานนะผมกับเกม TS นะผมไม่ได้ลงคลิปนะผมช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยได้เล่นนะผมก็มีแบบเล่นบ้างเข้าบ้างก็นานๆเข้ามาทีนะผมเข้ามาเช็คตัวละครมาดูกิจกรรมนะครับผม แล้วก็ตอนนี้นะครับผม มันมีกิจกรรมฉลองครบรอบ1ปีนะผมซึ่งโอ้โห มันสุดยอดจริงครับผมว่าแบบเกม TS ครบรอบ1ปีนะผม Mobile เพราะว่าผมได้เล่นเกม TS นะผมมาตั้งแต่ตอนที่เป็น PC แล้วนะครับแล้วก็เป็นเกมแรกเลยนะผมที่ผมแบบ เริ่มแบบเล่นจริงจริงจังๆนะผมก่อนที่จะเล่นแรกนะผม ตอนนี้ก็ครบรอบแล้วนะผม1ปีนะผมเป็นโอ้โหยาวนานมาก ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะผมว่ามีกิจกรรมอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างนะผมตอนฉลองครบรอบ1ปีนะผมกิจกรรมนี่แบบโอ้โหเยอะมากครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูเลยผมว่ามีกิจกรรมอะไรนะครับผมกิจกรรมแรกนะผมเป็นกิจกรรม Login นะครับผม Login 12 วันนะผมรับยาประสบการณ์โต้เยาขุนพลนะครับผมนี่นะผมเราแค่เข้ามา login เนี่ยเราก็จะได้ของนะผมวันแรกเนี่ยก็เป็นตั๋วสุ่มขุนพลนะ สุ่มการ์ดแล้วก็ยันวาร์ปนะผมอันวันแรกๆเนี่ยของรางวัลก็ยังธรรมดาอยู่นะครับผม ก็รับไปนะผมอันนั้น2วันแล้วถ้าเกิด เนี่ยผมเรา login ครบ12วันนะครับผมเราจะได้ยาประสบการณ์โต้ยาวขุนพลนะครับผม ใช้แล้วเพิ่มประสบการณ์ขุนพลนี่แบบเยอะมากๆนะผมอันนี้แล้วก็นี่นะผมบัตรเลือกขุนพลเวทีประลองฝีมือนะผม นี่ก็เราเลือกท่าเลือกอะไรได้นะผมข้างในก็มีขุนพลให้เลือก หลายตัวแล้วผมว่าใครอยากได้อะไรมีแบบ เล่าปีต่างโต๊ะอะไรอย่างนี้นะผมโหดๆม้าเฉียวธาตุไฟมิลิโป้ไหม น่าจะมีนะครับ เนี่ยผมธาตุไฟมิลิโป้นะผม ยังเป็นตัวที่ผมยังใช้อยู่เลยนะครับตอนนี้โหดมากครับเพียงแค่เพื่อนนะผม login ทุกวันเนี่ยก็ได้รับรางวัลไปเลยนะผมมีทั้งเพิ่มกระเป๋าว่าง5ช่องด้วยนะครับอันนี้ยาเปลี่ยนทรงผมนะผมยันเปลี่ยนธาตุนะผมแจกยันเปลี่ยนธาตุด้วยนะครับ ผมก็มีซื้อเก็บไว้แล้วบ้างนะผมอันนี้ก็ได้ใช้กันฟรีๆนะผมอันนี้โอ้ของเยอะแยะมากมายนะผม รับรางวัลกันได้แบบฟรีๆนะผมเพียงแค่ login นะครับมาดูกิจกรรมที่2กันเลยครับผมอันนี้คือกิจกรรมเอาเก็บตัวอักษรนะผมเพื่อแลกรับของรางวัลนะครับผม เนี่ยคือเราตีมอนใช่ไหมครับผมมันจะได้หีบสมบัติมานะครับอีกหนึ่งกิจกรรมนะผมก็คือล่าหีบสะสมอักษรครบปีแลกของรางวัลนะผมอันนี้ก็เป็น หีบสมบัตินะผมที่ ข้างในเนี่ยจะมีตัวอักษรนะผมแล้วเราก็เปิดมาแล้วก็เอามาแลกของได้นะผมข้างในเนี่ยก็มีของรางวัลให้ มากมายนะผมเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันนะครับนี่นะครับผมมีทั้งยาไทซางนะครับผม นี่แล้วก็ยาเสริมฤทธิ์นะผมพวกนี้ก็เป็นยาที่กินแล้วเพิ่ม stat ให้เราได้นะครับผมแล้วก็อันนี้ยาทักษะนะผมได้ทักษะอีก1แต้มเอาไว้อัพเลยนะครับผม เนี่ยมีของให้เลือก แลกเต็มไปหมดนะครับผมอันนี้เค้กอะไรอ่ะ ฟื้นคืนให้เพียงหมดไม่สามารถใช้ในกิวไอเทมบอสได้อ๋อ มีเค้กฉลองปีด้วยนะครับผมก็ของรางวัลตามนี้เลยครับผม เนี่ยเยอะแยะมากมายครับสะสมตัวอักษรไปเรื่อยๆนะผมอันนี้มันเป็นอะไรที่เราได้อยู่แล้วนะผมเพราะว่าเราต้องเก็บเลเวลตีมอนไปเรื่อยๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตัวอักษรพวกเนี้ยเราก็จะเก็บสะสมเรื่อยๆถ้าเกิดใครเปิดบอทพอตีอัตโนมัติทิ้งไว้เนี่ย ก็ได้ของรางวัลไปครบๆอย่างแน่นอนนะครับ ตอนนี้นะผมอยู่เซิร์ฟเวอร์ลม1นะครับผมเล่นธาตุน้ำนะผมซึ่งตอนนี้สายที่ผมเล่นเนี่ยถ้าเกิดใครเคยดูคลิปผมเก่าๆเนี่ยคือตอนนี้ผม เคยรีวิวไปด้วยนะผมตอนนี้เล่นสายโจมตีที่แบบเป็นป้องกันเยอะมากนะผมเพราะว่า เราสามารถเล่นสายนี้ได้นะผมโดยที่สบายมากครับเพราะว่า ยาแบบมอนมันตีเราแบบทีละหนึ่งทีละหนึ่งนะผมบอทได้แบบสบายมากอ่ะเดี๋ยวลองให้มอนตีผมดูนะครับตีลิโป้เนี่ยจะเข้าบ้างนะผมแต่ตีผมเนี่ยไม่เข้าเลยเห็นไหมตีทีละ2นะผมอันนี้ก็อึดมากเหมาะสำหรับการบอทไปยาวๆนะผมชิวๆนะผมแล้วก็เสื้อผ้าเรามี2เซตนะครับ ก็คืออันนี้เป็นเซตป้องกันใช่ไหมครับผมแล้วผมก็มี ที่เป็นเซตปัญญานะผมเอาไว้ใส่เวลา ไป เข้าต้องทำหน้าที่ฮิวอะไรอย่างนี้นะผมก็เปลี่ยนเป็นเซตปัญญาแล้วก็ฮิวได้นะผมอันนี้เป็นน้ำซับนะครับแล้วก็มีเสื้อผ้า สาย speed สายอะไรอย่างนี้นะผมเยอะแยะมากมายแต่ว่าเวลาเรามาเก็บเลเวลนะผมก็เป็นเซตป้องกันนะผมเพื่อให้ พลังป้องกันสูงแล้วก็มอนตีไม่เข้านะผมก็แทบไม่ต้องกินยานะผมประหยัดมากๆนะครับผม แล้วก็ตอนนี้นะครับผม TS Online เนี่ย Mobile นะผมก็ มีกิจกรรมฉลองครบรอบ1ปีอะไรพวกนี้นะผมเนี่ยมีขุนพลมาใหม่ด้วยนะผมเนี่ย มีเนี่ยเตียวเลี้ยว โจผีโจไทลิบองนะผมอันนี้ดาวขุนพลนะครับผมที่มาใหม่นะครับผมใน patch วันที่ 12 พฤษภาคมนะครับผม แล้วก็มีห่อรางวัลจำกัดเวลาแพ็ค14 วันด้วยนะผม ห่ออันเนี้ยผมเคยซื้อสมัยที่อยากได้ลิโป้นะผมก็ ซื้อห่อประมาณเนี้ยมันจะมี login แล้วก็ได้ลิโป้นะผมก็ใช้ลิโป้ไปตอนนั้น คือแบบรีเตาเท่าไหร่มันก็ไม่มาก็เลยต้องแบบเติมช่วยนิดนึงนะครับผม ก็ item shop นะผมตามนี้เลยครับนี่แล้วก็ชุดเซ็ต concept ชายหญิงนะครับผม EXP โบนัส 2% ด้วยนะครับผม นี่ก็ดีมากๆนะครับผม ไม่มีพาหนะธนูไฟนะผม EXP โบนัส 5% นะผม เดี๋ยวลองไปดูในเกมกัน อันนี้ก็เป็นถุงแพ็ค14 วันเนาะแล้วก็อันนี้นะผมเป็นถุงจำกัดเวลาที่เข้ามาใหม่นะผมเดี๋ยวเขาจะออกนะผมใครที่สนใจก็ต้องรีบเข้ามาซื้อกันนะผม นี่ก็เปิดสุ่มใช่ไหมโอกาส ได้เนี่ยก็ 2% นะครับผมของสมบัติ concept เวลานะผมโอ้โหทองผมก็มีอยู่ 3,000 ทองนะครับเดี๋ยวลอง จัดซะหน่อยดูเช็ค rate เนาะว่า ได้ยากได้ง่ายยังไงนะผม เดี๋ยวเอาตัวมาหลบกันครับผม เมื่อกี้เอาตัวไปตีเก็บของนะครับ มาครับผม จัดกัน นี่นะครับ ดูว่าจะได้หรือเปล่านะผม ผมจะซื้อสัก100กล่องแล้วกัน เพราะว่า 2,000 โอ้โห เดี๋ยวสัก50กล่องแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวอยากได้อีกอันนึงด้วย เพราะอันนี้นะผม50กล่องนะผม มาลุ้นกันครับผมว่าจะได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับ นี่ก็จัดหนักจัดเต็ม นี่เป็นหีบสมบัตินะผมที่ได้พวกตัวโน้ตนะ เอานี้นะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวจะเปิดกันแบบรัวๆเลยนะผม ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวมากๆนะครับผม อันนี้เป็นถุงพาหนะธนูไฟก่อนนะครับผม จัดไปทีละ10แล้วกันครับผม จัดไป พรึบ พรึบ ล้านเงิน โชคลาภ ป้องกัน เทพโชคลาภ บัตรเลือกค้อน มนุษย์ล้านเงิน ป้องกัน น้ำปัญญา ปัญญา โอ้โห ไม่ได้ครับ เปิดทีเดียวไปเลยแล้วกัน 40 อัน จัดไป มาไหมมนุษย์ล้านเงิน โชคลาภ ล้านเงิน ล้านเงิน อุปกรณ์ติดตัว ป้องกันติดตัว น้ำลูก เฮ้ย มาแล้ว โอ้โห ยัดแค่ แบบ โอ้โห เฮ้ย มา2อันครับผม โอ้โห ได้ ถือว่าได้ไม่ยากนะครับผมนี่ จัดไปครับ ใช้ไปก่อน1อัน ก็ได้มาแล้วนะผมพานะ เดี๋ยวจัดก่อนครับ นี่นะครับ ปกติผมเปิดตัวอะไรไม่ค่อยได้นะ วันนี้แบบ โชคดีนะครับ นี่นะครับผม พาหนะธนูไฟ เย็ดเค เป็นไงครับผม แล้วก็เพิ่มประสบการณ์ EXP ด้วยนะครับ สุดยอดมาก แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันอีก อันนี้ผมเปิดทีเดียวแล้วกัน เมื่อกี้เปิดจะเยอะแล้วมันได้ว่ะ มันดวงมันมาว่ะ อันนี้ก็อีก50นะครับผม นี่นะผม อันนี้ก็ลุ้นชุดกล่องสมบัติคอนเซปต์เวลานะผม ซึ่งจริงๆ อันนี้ผมน่าจะเปิดเยอะหน่อยว่ะ เพราะว่ามันต้องเอาหลายกล่องอะเนาะ โอเคครับผมลองดู 50 ไปครับ ปึ๊บ บัตรเลือกค้อน บัตรเลือกธนะ ปุ๊บ ปึ๊บ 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 อ๋อ ช่องเต็มเปิดได้ไม่ครบ พอร์ตป้องกันวิญญาณแดง น้ำยาปัญญาเทพโชคลาภ น้ำยาโจมตีมนุษย์ไม้ล้านเงินผลิตเขียวผลิตไฟโจมตีประสาน เป้เต็ม เย็ดเค เป้เต็มนะครับผม ก็เดี๋ยวขอเคลียร์กระเป๋าแป๊บนึงครับ โอเคครับผมก็เคลียร์ช่องไปบ้างแล้วนะครับผม แต่ว่าไม่รู้จะพอหรือเปล่า เดี๋ยวลองเปิดกันดูนะผมไม่รู้จะเปิดได้กี่ช่อง ไปครับ ปึ๊บ เอ้ย ได้หมด เอ้ย ได้มา1อัน เย็ดเค โอ้โห สุดยอดครับผม ก็ถือว่าได้ไม่ยากนะครับเนี่ย ผมก็ ธรรมดาผมดวงทิศดวงผมโหดไปแล้วด้วย ก็เปิดไปครับผม ได้เป็น เครื่องเวทคอนเซ็ปต์เวลา โคตรเท่ครับ เท่จริง เท่จริง โอ้โห สุดว่ะ ก็ใส่ไปเลยครับผม นี่ เป็นไง โอ้โห อย่างเท่ครับผม ตัวนี้ตัวโคตรอลังการ ก็ประมาณนี้นะผมกับกิจกรรมช่วงนี้ก็ลองมาเปิดเล่นดูกันได้นะผม แล้วก็ช่วงนี้นะผม จะมีการเติมเงินแค่100เดียวก็มีลุ้นถือมือถือ Samsung Galaxy S20 นะผม 5 รางวัลด้วยผมก็เติมเนี่ยก็ได้หลายต่อนะผมลองไปดูกิจกรรมรอดูกิจกรรมกันนะครับผม โอเค แล้วก็ฝากกดติดตามเพจ PlayPark TS Online นะครับผม สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องไปก่อนนะผมเปิดก็มาดูกิจกรรมเนาะแล้วก็มาเปิดแพ็คใช้ทองกันนิดนึงครับผม โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมกับเกม TS Online Mobile ครับผม วันนี้ต้องไปแล้วครับผม สวัสดีครับ ไปแล้วโห โหดว่ะ ดูดิ เป็นไง เดี๋ยวเข้าไปตีมอนหน่อยดิ คนค่ายปรับเป็นไง อันนี้เท่มากนะครับผม เป็นอาวุธซะด้วย สุดว่ะ โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้ว บ๊ายบาย